สิ่งแวดล้อมบนโลกใบนี้กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงมากมาย แม้กระทั่งณวินาทีนี้
พวกเราในฐานะผู้อาศัยจะสามารถเข้าใจการเปลี่ยนแปลงและแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้อย่างไร ผม สรวิทย์ ธรรมรติวงศ์
ผม อัษฎา นิลสัมฤทธิ์ จะมาไขข้อสงสัย Why World Weep ไปพร้อมๆกับทุกคนครับ
อ้าวสวัสดีโดโดว่าไงบ้างวันนี้เป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
ก็ถ้าพูดตรงๆนะก็ไม่ได้สบายเท่าไหร่ เพราะตอนนี้ฝุ่นผง พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ค่ามลพิษทางอากาศ ในพื้นที่ที่เราอยู่ตอนนี้คือขมุกขมัวมืดมนแล้ว ท้อใจเห็นแล้วแบบโอ้ยไม่น่าออกจากบ้านไปไหนเลยไม่อยากจะออกจากบ้านไปไหนเลย
อืมก็จริงเนาะฝุ่นเยอะมากเนี่ยมองออกไปนี่ก็มีแต่ฝุ่นเท่านั้นเลยมองเดินไปไหนก็มีแต่ความมืดมัวโดยเฉพาะตอนเช้านี้ยิ่งฝุ่นเยอะ หนักกว่าเดิมอืม
คือตอนเนี้ยคือถ้าถ้าดูในค่าของดัชนีชี้วัดทางอากาศนะในพื้นที่เราอยู่ตอนนี้นะ เกินหนึ่งร้อยไปแล้วคือสเกลมันศูนย์ถึงห้าร้อยตอนนี้เกินหนึ่งร้อยแล้วองค์การอนามัยโลกแนะนำว่าไม่ควรเกินหนึ่งร้อย เราแบบแทบจะปิดหน้าต่างปิดประตูแล้วขังตัวเองอยู่ในบ้านเลย
อืม เอออันนี้เนี่ยขนาดแค่กรุงเทพเนี่ยมีร้อยกว่าเองนะนี่ถ้าเป็นแบบภาคเหนือหรือหลายๆประเทศในไทยนี่สามร้อยกว่านี่เขาใช้ชีวิตกันได้ยังไงเนาะอืม
โอ้โหคือถ้าจะเป็นสภาวะจำยอมอ่ะกบโดนต้มอ่ะ มันโอ้โห
เออ
ยอมไปอย่างนั้นเนี่ยแก้ปัญหาปัญหาไม่ได้อะไรเลย
จริงๆไอ้ปัญหาฝุ่นนี้มันมีสาเหตุมาจากหลายอย่างมากเลยเนาะมันน่าจะค่อนข้างแก้ได้ยากจริงไหม
คือถ้าจะพูดกันจริงๆนะมลพิษทางอากาศเนี่ยเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมและสุขภาพที่ร้ายแรง ส่งผลกระทบอย่างมากในในหลายๆทวีปในหลายประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงไทยเนี่ย คือองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาเคยออกมาให้ข้อมูลนะว่ามีการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรประมาณเจ็ดล้านคนต่อปีจากมลพิษทางอากาศและกว่าครึ่งอ่ะเกิดใน Southeast Asia นั่นแหละหรือเกิดใน East Asia ด้วยซ้ำ คือแหล่งที่มาของมลพิษทางอากาศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็เช่นจากยานพาหนะจากอุตสาหกรรมจากการเผาไหม้
อืม
จากโรงไฟฟ้าไอ้พวกเนี้ยมันปล่อยอนุภาคขนาดเล็กอย่างเช่นพวก พี เอ็ม สิบ พี เอ็ม ห้า พี เอ็ม สองจุดห้า ออกมาปล่อยก๊าซของเสียออกมาเช่นไนโตรเจนเช่นซัลเฟอร์เช่นโอโซนหรือคาร์บอนออกมา เป็นอันตรายต่อสุขภาพของมนุษย์และสิ่งแวดล้อมมากเลยนะคือตัวบ่งชี้เนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า
อืม
เอ คิว ไอ ดัชนีคุณภาพอากาศ วัดความเข้มข้นของมลพิษ ทั้งหลายมีค่าศูนย์ถึงห้าร้อยค่าที่สูงแปลว่าคุณภาพอากาศแย่คือองค์การอนามัยโลกแนะนำว่าไม่ควรเกินหนึ่งร้อยตอนนี้ร้อยกว่าแล้ว คือความเสี่ยงระดับนี้ ส่งผลต่อสุขภาพของมนุษย์แน่นอนน่ะชัดเจน
เออ
ซึ่ง ถ้าเมืองและเมืองในในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยสูงกว่าร้อยทั้งนั้นเลยนะเพราะนั้นเนี่ยประเทศไทยอ่ะยิ่ง
อืม
ยิ่งเจอกับมลพิษทางอากาศสูงกรุงเทพก็เจอเชียงใหม่เชียงรายพวกนี้เจอความเข้มข้นของ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยสูงมากนะแล้วก็ดัชนีคุณภาพอากาศก็ยิ่งสูงไปอีก คือบางครั้งเนี่ยสูงเกินไปถึงสามเท่าสี่เท่าของ ที่คุณภาพที่มันควรจะเป็น
เกือบยี่สิบเท่าด้วยอ่ะบางทีอ่ะ
เพราะนั้น มัน โอ้โหแล้วแบบ
อืม
แล้วเราจะใช้ชีวิตอยู่กันยังไงอะ ในในเมื่อมลพิษทางอากาศมันมันส่งผลอย่างเงี้ยมันส่งผลต่อสุขภาพความเป็นอยู่เศรษฐกิจสังคม เราเสียหายไปเท่าไหร่แล้วกับการที่เราต้องมีมลพิษทางอากาศอย่างนี้ อืม แย่มาก
อืม จริงๆนี่คิดว่าแบบว่า สมัยก่อนอ่ะมันก็คงมีฝุ่นแหละเพราะว่ามันก็มีพวกแหล่งกำเนิดฝุ่นจากธรรมชาติอ่ะแบบเช่นไฟป่า อย่างถ้าไฟป่าถ้ามันเกิดตามธรรมชาติอะมันก็คือเวลาอากาศมันแห้งอย่างเช่นหน้าร้อนของไทยเนี่ยป่ามันก็จะแห้งมากถ้าเกิด พายุหรือเกิดฝนตกเนี่ยฟ้ามันก็ผ่าใส่ต้นไม้แล้วมันก็จะเกิดไฟไหม้ได้แล้วไฟไหม้เนี่ยมันทำให้เกิดการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ของตัวสารอินทรีย์หรือพวกแบบ
อืม
ไม้หรือเปลือกไม้เนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันก็กลายเป็นฝุ่นหรือว่าเวลาภูเขาไฟระเบิดเนี่ยมันก็ ก่อให้เกิดเถ้าภูเขาไฟเกิดควันจำนวนมากก็จะกลายเป็นฝุ่นได้เหมือนกันไอ้เนี่ยมันก็คือสาเหตุตามธรรมชาติอะแต่ว่า ในปัจจุบันเหมือนสาเหตุมันกลายเป็นมนุษย์สร้างหมดแล้วอ่ะมัน ทั้งโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งมันเป็น แหล่งกำเนิดที่อยู่กับที่เราสามารถระบุขอบเขตได้อย่างชัดเจน หรือแม้กระทั่งแหล่งกำเนิดของฝุ่นที่ไม่อยู่นิ่งกับที่ เช่นยานพาหนะต่างๆเหมือนที่โดโดบอกหรือว่า พวกรถยนต์ รถเมล์ที่ปล่อยก๊าซเสียหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดฝุ่นได้ทั้งนั้นเลยอะโดยเฉพาะในเวลา เร่งด่วนของกรุงเทพมหามหานครอย่างตอนเช้าๆเนี่ยที่รถอะออกมาเยอะที่สุดแล้วมันก็เป็นช่วงที่มีการปล่อยสารมลพิษเยอะที่สุดและอากาศในช่วงนั้นเนี่ยมันก็ ทำให้ แบบมันเกิดฝุ่นได้ง่ายมากเลยอ่ะมันก็ อืมเป็นปัญหาที่แก้ได้ยากแล้วเราทุกคนเนี่ยก็มีส่วนร่วมในการสร้างไอ้ฝุ่นนั้นเหมือนกันเนาะ
จริงเลยโอจริงคือถ้าเรามาวิเคราะห์กันจริงนะสาเหตุของมลพิษทางอากาศในประเทศไทยแล้วก็ใน Southeast Asia เนี่ยคือการพึ่งพาฟอสซิล เราใช้ฟอสซิลเราใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างเช่นน้ำมันก๊าซธรรมชาติในการมาทำให้เศรษฐกิจมาทำให้ความเป็นอยู่ของเรามันมันขยายตัวได้เพราะฉะนั้นไอ้เชื้อเพลิงพวกนี้มันหมุนเวียนไม่ได้ ปล่อยก๊าซเรือนกระจกปล่อยมลพิษออกมา คือประเทศไทยอะใช้ก๊าซธรรมชาติใช้ถ่านหินใช้น้ำมันเยอะมากนะ ในขณะที่สัดส่วนของพลังงานหมุนเวียนนะน้อยน้อยจน ถ้าเรายังใช้พลังงานในระดับนี้ต่อไปเนี่ย climate change เนี่ยเข้าแน่ฝุ่นผงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแน่มลพิษทางอากาศเนี่ยเพิ่มขึ้นแน่ๆและอีกสาเหตุหนึ่งนะก็คือการทำเกษตรกรรมและปศุสัตว์แบบเร่งรัด เกษตรกรรมอ่ะเป็นส่วนสำคัญในเศรษฐกิจของ Southeast Asia ปล่อยมลพิษทางอากาศจำนวนมากแอมโมเนียมีเทนไนตรัสและฝุ่น
อืม
พี เอ็ม ก็มาจากการใช้ปุ๋ยยาฆ่าแมลงมูลสัตว์เผาชีวภาพ เกิดการตัดไม้ทำลายป่าอีกโอ้โหก็มันดูดซับ เอ่อคาร์บอนได้น้อยลงอีก ผลิตออกซิเจนได้น้อยลงอีกไอ้พวกนี้ก็ทำให้ความเข้มข้นของฝุ่นความเข้มข้นของมลพิษน่ะเพิ่มขึ้นมากสาเหตุต่อมาเนี่ยที่น่าสนใจนะคือการขยายตัวของเมือง
อืม
เมืองมันเติบโตมากขึ้นประชากรเพิ่มขึ้นโอ้โหอินโดนีเซียเนี่ยประชากรสองร้อยกว่าล้านคนแล้วประเทศไทยเออประชากรก็เพิ่มสูงมากขึ้น ในอินเดียก็เพิ่มสูงขึ้นจะเกินจีนไปแล้วพวกนี้ทำให้การพัฒนาเมืองมันเติบโตก็ยิ่งใช้ไฟฟ้ามากขึ้นการขนส่งมากขึ้นแล้วก็ต้องใช้พลังงานมากขึ้น
อืมจริง
พอพลังงานมากขึ้นก็ปล่อยพวกก๊าซปล่อยพวกฝุ่นออกมา ก็แหล่งกำเนิดมลพิษแล้วก็เป็นส่วนสำคัญทั้งนั้น อีกสาเหตุหนึ่งนะ ที่สำคัญเลย เราใช้ของเยอะพอประชากรมันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยของใช้ต่างๆนานาเราใช้เยอะมากแต่เราจัดการกับของเสียไม่ดีพอไม่เพียงพอเกิดขยะมูลฝอยเกิดขยะอันตรายจากกิจกรรมต่างๆ พอไปฝังกลบเนี่ย มันก็ ทำให้เกิดฝุ่นทำให้เกิดฝนกรดทำให้เกิดเอ่อของเสียมลพิษที่เข้าสู่อากาศมากขึ้นพวกนี้ปล่อยก๊าซทั้งมีเทนทั้งคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งไนโตรเจนนะทั้งซัลเฟอร์นะออกมาแล้วมันมันไม่ได้ดีเลย จริง
อืม ก็จริงนะคือแบบว่า นอกจากไอ้ผลกระทบพวกนั้นแล้วมันก็ ไอ้ ฝุ่นเนี่ยมันก็ไม่ได้กระทบแค่สุขภาพของเรานะมันกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าไอ้พวกสาร ที่มันเป็นฝุ่นเนี่ยพวกทั้งซัลเฟอร์ไนโตรเจน หรือว่ามีเทนเนี่ยมันเวลามันทำปฏิกิริยากับ ไอน้ำในอากาศเนี่ยแล้วมันตกลงมาเป็นฝนเนี่ยมันก็คือฝนกรด แล้วฝนกรดเนี่ยมันก็มีอำนาจในการทำลายล้างหลายสิ่งหลายอย่างบนโลกใบนี้มากทั้งเออแหล่งสถาปัตยกรรมที่สวยงามหรือว่าถ้าเป็นธรรมชาติเนี่ยเรานึกถึง ระบบนิเวศทางน้ำอ่ะที่ปกติน้ำอ่ะมันจะมีค่าความเป็นกรดเบสอยู่ประมาณหกแปด
อืม
ก็ไม่มากเกินไปสัตว์น้ำก็เลยอยู่อาศัยได้เนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดมันมีพวกฝนที่มันตกลงมาแล้วมันมีฝุ่นเข้าไปทำปฏิกิริยาจนมันมีสภาพเป็นกรดเนี่ยมันก็ทำให้ค่า
อืม
พี เอช หรือค่าความเป็นกรดเบสในน้ำเนี่ยมัน มันสูงขึ้นอ่ะแล้วพวก สัตว์น้ำบางชนิดอะเขาก็จะอยู่ไม่ได้โดยเฉพาะพวกกลุ่มพวกแบบสัตว์ตัวอ่อนของปลาต่างๆอะไรเงี้ย หรือว่าบางทีฝนกรดเนี่ยมัน จะ ทำไหลผ่านดินเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดพวกผังผืดบริเวณเหงือกของปลาทำให้ปลาตายได้อีกด้วยซึ่งมันมีผลกระทบอีกเยอะมากอ่ะหรือว่าแม้กระทั่ง ดินที่ได้รับฝนกรดพวกนี้ไปเนี่ยมันก็จะทำให้ค่าความเป็นกรดเบสของดินเนี่ยลดลงมีความเป็นกรดมากขึ้นพืชก็ไม่สามารถเติบโตได้อีกหรือว่า ป่าสิป่าบางชนิดเนี่ยเมื่อดินเจอดินที่เป็นพิษขนาดนี้เนี่ยดินที่มันปนเปื้อนสาร ของฝนกรดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ต้นไม้พวกนี้ตายง่ายและอ่อนแอไม่สามารถรองรับสภาพอากาศได้ง่ายขึ้น หรือ ถ้าเราไม่ได้พูดถึงฝนกรดเนี่ยฝุ่นมันก็แน่นอนมันบดบังแสงอาทิตย์มันก็จะบดบังทัศนียภาพทำให้เราเนี่ยเกิดทำให้การขับรถหรืออะไรต่างๆเนี่ยเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายโดยเฉพาะในเขตเมืองใหญ่อย่างที่เราเจอข่าวในอินเดีย หรือว่าพืชพันธุ์ทางการเกษตรเนี่ยเมื่อไม่ได้รับแสงอาทิตย์เนี่ย มันก็จะทำให้พืชเนี่ยมีรอยดำได้หรืออาจจะทำให้ใบของพืชเนี่ยมีสีเหลืองพืชพวกนี้มันก็ขายไม่ได้อะก็จะเห็นได้ว่าแบบผลกระทบของฝุ่นเนี่ยมันมีมากเหลือเกินเราอาจจะมองเห็นแค่ด้านที่เป็นสุขภาพแต่จริงๆแล้วฝุ่นอ่ะมันส่งผลกระทบต่อแทบจะทุกส่วนของชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือสิ่งแวดล้อมโดยรอบเนาะจริงไหม
โอ้จริงเลยเห็นด้วยเลยแล้วคือไอ้พืชพืชผลทางการเกษตรพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดมีตำหนินิดหน่อยเนี่ยราคาตกนะ ขายไม่ได้เลยก็ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตส่งผลต่อความเป็นอยู่ซึ่งเขาก็จะทำให้ได้รายรับที่น้อยลงในขณะที่รายจ่ายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากอะไรเพิ่มขึ้นจากการที่ต้อง
อืม
maintain หรือรักษาหรือควบคุมให้คุณภาพของพืชพันธุ์พวกนี้มันดีขึ้นกว่าเดิมจากการที่มันเปลี่ยนแปลงเรื่องฝุ่นมากขึ้นเพราะนั้นก็ส่งผลกระทบทั้งความเป็นอยู่ทั้งชีวิต จริงๆเนี่ยมลพิษทางอากาศเนี่ยเป็นปัญหาร้ายแรงต่อสุขภาพนะ สิ่งแวดล้อมก็ส่งผลสุขภาพของมนุษย์เนี่ยส่งผลมากเลยระยะสั้นเอยระยะยาวเอยทั้งทางเดินหายใจหัวใจหลอดเลือดสมองและก็ภูมิคุ้มกัน มีงานวิจัยออกมาหลายชิ้นมากที่บอกว่ามลพิษทางอากาศ และก็ พี เอ็ม สองจุดห้า ส่งผลต่อร่างกายมนุษย์เช่นการสัมผัสกับฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยทำให้ปอดไม่สามารถกำจัดไวรัสและแบคทีเรียได้ กระตุ้นให้เกิดการอักเสบของระบบอวัยวะและเกิดความเครียดในร่างกาย แล้วก็ทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงซึ่งส่งผลอะไรล่ะก็ส่งผลทำให้ติดเชื้อโควิดเพิ่มมากขึ้น มลพิษทางอากาศเนี่ยก็ทำให้สภาวะที่เป็นอยู่แย่ลงเช่นหอบหืดเบาหวานความดันซึ่งสัมพันธ์กับอัตราการเสียชีวิตของโควิด สิบเก้า ทั้งสิ้นนะคือโควิด สิบเก้า ทำให้โรคพวกนี้แย่ลง แล้วก็คนก็ตายมากขึ้นประการต่อมาเนี่ยสมองกับสุขภาพจิตเนี่ย ได้รับผลกระทบโดยตรงจาก พี เอ็ม สองจุดห้า เลย คือ ถ้าในจีนนะเขาบอกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยส่งผลให้คะแนนการทดสอบ ทางวาจาและทางคณิตศาสตร์ต่ำลงในวัยรุ่นอย่างเรา แล้วก็พบว่าในอินเดียเนี่ยการสัมผัสมลพิษทางอากาศในระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ยเสี่ยงต่อการแท้งแล้วก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคออทิสติกของเด็กด้วย
อืม
ซึ่ง มันร้ายแรงมากนะคือถ้าเด็กเป็นโรคออทิสติกเนี่ยส่งผลต่อสมองสื่อสารการปฏิสัมพันธ์เลย ประการต่อมาเนี่ยมลพิษทางอากาศเนี่ยส่งผลต่อลองโควิด คือคนที่เป็นลองโควิดอยู่แล้วเนี่ย ก็ทำ ยิ่งเจอมลพิษทางอากาศที่แย่เนี่ยเชื้อโควิดยังอยู่ในร่างกายนานขึ้นกว่าเดิม พอนานขึ้นกว่าเดิมก็ติดเชื้อนานกว่าเดิมแล้วก็พอหายแล้วก็เลยทำให้ร่างกายฟื้นฟูช้าลงกว่าเดิม หรือแม้กระทั่งงานวิจัยของนักวิจัยที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยเขาวิจัยว่าสาเหตุของมลพิษทางอากาศเนี่ยนะมันส่งผลกระทบต่อโรคต่างๆอย่างมีนัยสำคัญ คือสำคัญกับช่วงฝุ่นเลย เช่นหลอดเลือดสมอง หลอดเลือดหัวใจ โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ โรคหอบหืด โรคปอด พวกนี้ส่งผลแล้วมันอันตรายนะเฮ้ยที่คือมันตายผ่อนส่งอะตายช้า เราไม่เห็นโรคนี้แบบชัดเจนนะ มันต้องรอให้ผ่านไป สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปี ถึงจะเห็นรายละเอียด ถึงจะเห็นว่า เฮ้ย นี่มันเกิดขึ้นกับเราแล้วอะ
มันเป็นปัญหาทั้งระยะสั้นและระยะยาวเลยเนาะซึ่งก็ การจะแก้ไขปัญหานี้เนี่ยมันก็คงจะต้องใช้หลายๆกระบวนการเนอะทั้งระยะสั้นระยะยาวอ่ะอย่างเช่นเห็นที่หลายคนพูดเกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขปัญหาเนี่ยเราว่ามันก็มีข้อจำกัดทั้งนั้นเลยเช่นเรื่องการให้คนหันมาใช้ระบบขนส่งมวลชนเนี่ยมันก็แน่นอนว่ามันช่วยลดฝุ่นได้แต่ว่าเราก็ต้องอย่าลืมว่าถ้าคนไม่ใช้รถยนต์ส่วนตัวแล้วอ่ะคนจะหันมาใช้ระบบขนส่งมวลชนเนี่ยระบบขนส่งมวลชนของเราเนี่ยพร้อมที่จะรับคนจำนวนมากขนาดนั้นหรือไม่อย่างที่เรารู้กันว่าเมืองเนี่ยมันมีการขยายตัวตลอดเวลาแล้วคนส่วนมากเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ใจกลางเมืองที่มันมีรถไฟฟ้าผ่านเนาะเขาก็จะอยู่บริเวณชานเมืองซึ่งมันก็จะไม่มีรถไฟฟ้าผ่านเขาก็ต้องขับรถเข้ามามันก็เป็นอะไรที่ยากที่เราจะเปลี่ยนแนวทางการใช้ชีวิตแบบนั้นในช่วงค่ำคืนเพราะว่ามันก็ต้องรอการพัฒนาขนส่งมวลชนต่างๆด้วย หรือแม้กระทั่งการหันมาใช้พลังงานทางเลือกเพื่อลดการปล่อยพวก fossil fuels หรือว่า coal หรือว่าถ่านหินต่างๆเนี่ยมันก็แน่นอนว่ามันก็ดีเหมือนกันมันก็ทำให้เออเราอะลดปริมาณการปล่อยฝุ่นได้แต่ว่าพลังงานทางเลือกหลายๆอย่างเนี่ยที่ปัจจุบันนิยมใช้กันอย่างเช่นพลังงานแสงอาทิตย์หรือพลังงานลมเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมันก็ใช้ต้นทุนสูงผลิตไฟฟ้าได้แค่ช่วงเวลาที่มีแสงอาทิตย์เยอะหรือวันที่มีแสงอาทิตย์ปริมาณมากวันไหนที่มีฝนตกหรือมีท้องฟ้าปกคลุมหรือช่วงเวลากลางคืนเนี่ยมันก็ผลิตแสงอาทิตย์ไม่ได้ละอีกอย่างคือมันผลิตได้ค่อนข้างน้อยด้วยหรือว่าพลังงานลมเนี่ยมันก็ต้องอาศัยพื้นที่ที่มีลมพัดคงที่ตลอดเวลาซึ่งแน่นอนว่ามันหาได้ยากมันก็ไม่ได้มีทุกที่บนโลกที่เป็นแบบนั้นเนาะแล้วก็ลมเนี่ยมันยังส่งผลให้เกิดเสียงดังรบกวนคนแถวนั้นได้ด้วย หรือแม้กระทั่งการออกมาตรการต่างๆหรือว่าการออกกฎหมายเนี่ยแน่นอนว่ามันช่วยเออแบบเหมือนออกบังคับให้คนทำตามอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่สามารถมั่นใจได้ว่าทุกคนอาจจะปฏิบัติตามมาตรการของเราเราจะควบคุมการบังคับใช้มาตรการเหล่านั้นได้มากแค่ไหนอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ยากเหมือนกันเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะต้องเราอาจจะต้องพยายามพร้อมอยู่กับพร้อมรับฝุ่นเอาไว้โดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องในเมื่อปัญหามันแก้ไม่ได้เราก็จะต้อง พยายามอยู่กับมันให้ได้ก่อนแล้วพยายามค่อยๆแก้ไปทีละขั้นอ่ะอืมคิดว่าไงอ่ะ
พูดถูกโอ้พูดถูกทุกอย่างเลยคือว่า จริงๆฝุ่นน่ะมันไม่ได้มีเกิดแค่ในประเทศไทยแล้วก็หมุนเวียนในประเทศไทยนะเพราะฝุ่นน่ะหรือมลพิษทางอากาศทั้งหลายเนี่ยมันสามารถลอยข้ามประเทศมาลอยข้ามทวีปมาแม้กระทั่งระยะทางที่มันห่างไกลกันเป็นพันกิโลเนี่ยฝุ่นก็สามารถลอยข้ามมาได้ด้วยระบบการหมุนเวียนของอากาศในโลกเนี่ย ที่มันเป็น circulation อย่างเงี้ยทำให้มลพิษทางอากาศเนี่ยหรือฝุ่นเนี่ยมันไหลอยู่ตลอดเวลา จริงๆมีงานวิจัยออกมาหลายชิ้นนะในช่วงนี้ที่เขาตรวจวัด มลพิษทางอากาศที่ปล่อยออกมาในในประเทศหนึ่งแล้วมันจะส่งผลต่อประเทศหนึ่งอย่างไง ก็มีงานวิจัยเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเขาก็มีการตีพิมพ์ว่า ประเมินผลการรั่วไหลของมลพิษทางอากาศโดยเอาข้อมูลทั้งการเคลื่อนที่ของอนุภาคต่างๆข้อมูลสุขภาพข้อมูลการเสียชีวิตของ สิบหก ประเทศในเอเชียเนี่ยเขาพบว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการสัมผัส พี เอ็ม สองจุดห้า ในประเทศประเทศหนึ่งนะมาจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มาจากประเทศอื่น ในขณะเดียวกันเนี่ยผลกระทบของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และก็มลพิษทางอากาศทั้งหลายเนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยทางภูมิศาสตร์ปัจจัยทางอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ปัจจัยทางด้านมลพิษ แล้วผลกระทบของการรั่วไหลหรือฝุ่นผงทางอากาศพวกนี้นะคิดเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผลการเสียชีวิตทั้งหมด คือ
อืม
คิดว่าอัตราการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นเพราะว่ามีฝุ่นผงที่มากขึ้นพวกนี้แหละ และลองคิดดูนะว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี เอ็ม สองจุดห้า ในจีนทำให้คนเกาหลีใต้ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เสียชีวิตเพิ่มขึ้น และทำให้คนเกาหลีใต้ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเพราะโรคระบบทางเดินหายใจและระบบไหลเวียนโลหิต พวกนี้ส่งผลสำคัญนะเฮ้ยเห็นไหมเราก็คงมานั่งตกใจว่าทำไมฝุ่นในจีนมันส่งผลต่อคนเกาหลีใต้ เนี่ยหลักพวกนี้ มันเป็นมันเป็นงานวิจัยที่เริ่มออกมาแล้วเห็นได้ชัดเจนว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญและต้องมีการรับมือกันอย่างจริงจังหรือแม้กระทั่งในอเมริกาเองอ่ะฝุ่นผงในอเมริกานะส่งผลต่อยุโรปยิ่งในช่วงซัมเมอร์นะส่งผลมากในช่วง
อืม
winter อาจจะส่งผลน้อยลงแต่ดูดิมันลอยข้ามจากอเมริกาเหนือไปยังยุโรปได้ หรือแม้กระทั่งในใน Southeast Asia อย่างเราเนี่ยฝุ่นผงในสิงคโปร์มลพิษทางอากาศในสิงคโปร์มาจากการเผาไหม้เผาป่าในอินโดนีเซีย เนี่ยมันลอยข้ามกันมาอย่างนี้ในในสุมาตราในบอร์เนียวส่งผลต่อสิงคโปร์มากมลพิษทางอากาศในอินโดนีเซียเนี่ยก็ ก็แบบส่งผลทำให้เสียชีวิตต่อวัยอันควรมากขึ้นเออหลีกเลี่ยงการเสียชีวิตลงได้ถ้าเกิดเราลดการปล่อย พี เอ็ม สองจุดห้า ลง ไอ้พวกนี้เป็นหลักสำคัญที่เราต้องมานั่งพิจารณาแต่สิ่งที่เราทำได้จริงๆนะโอ๊ค
อืม
ใส่แมสเดี๋ยวนี้หน้ากากอนามัยที่สามารถกันฝุ่นได้มี ไปหาใส่ มันจะได้ป้องกันฝุ่นไม่ให้เรา ให้เราตายช้าลงก็แล้วกันหรือไม่ก็ทำให้ชีวิตเรามันมันมีชีวิตที่ยืนยาวต่อไปได้อะเพื่อรอที่ให้ผู้มีอำนาจแก้ไขปัญหาให้มันเสร็จสิ้นได้อะอย่าตายก่อนที่ปัญหามันจะแก้หมดสิ้นอ่ะ
อืมก็อย่างที่โดโดว่าก็ จริงๆเราว่ามันไม่ได้แค่อินโดในในภูมิภาคของเราอะประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าแม้กระทั่งประเทศเราเองเนี่ยก็มีส่วนร่วมในการสร้างฝุ่นทั้งนั้นอะซึ่ง เราว่ามันก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะก็คือว่าในฐานะที่ประเทศพวกเรามาอยู่ในอาเซียนเนี่ยอาเซียนเขามีแนวทางแก้ไขปัญหาไอ้ฝุ่นที่มันเกิดขึ้นแบบข้ามพรมแดนข้ามเส้นชายแดนมากขนาดเนี้ยเขามีวิธียังไงเนาะเออ ไว้ โอกาสหน้าเรามาคุยเรื่องนี้กันไหมเนี่ยโอ้เดี๋ยววันนี้เราต้องรีบไปเรียนวิชาหนึ่งแล้วเดี๋ยวต้องขอตัวก่อน
ได้เลยเป็นประเด็นสำคัญประเด็นต่อไปนะหมายถึงใน อี พี หน้านี่น่าสนใจและถ้าเกิดค้นคว้ามาดีๆหรือมาพูดกันมา discuss กันนะน่าจะตกผลึกได้มากกว่านี้ก็เดี๋ยวว่าพบกันใหม่แล้วกันพบกันใหม่ใน เอ่อในรายการของเราใน อี พี ครั้งๆต่อไปซึ่งเราก็จะมาพูดถึงว่าเอ่อหลักการของอาเซียนเนี่ยเขามีวิธีการแก้ปัญหาฝุ่นยังไงก็สามารถติดตามเราได้ทางช่องทาง YouTube นะครับ CHARM Chula แล้วก็ Spotify CHARM Podcast แล้วก็ติดตามเราทางช่องทางของ Facebook และ Instagram ทาง ซี ยู Politics Lab แล้วก็ CHARM Chula ด้วยได้เช่นกันก็จะทำให้รับข่าวสารแล้วก็มาเปิดโลกเปิดประเด็นใน discuss ในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็อนาคตของ พี เอ็ม สองจุดห้า หรือมลพิษทางอากาศว่าจะเป็นยังไงต่อไปขอบคุณครับ